จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และลูกๆอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเปิ้ลในคลิปวิดีโอภาคพิเศษของเรานะคะ เด็กๆได้ฟังคำขวัญวิทยาศาสตร์ที่ครูเปิ้ลพูดแล้วใช่ไหมคะ สงสัยไหมคะว่าทำไมครูเปิ้ลถึงได้พูดถึงคำขวัญวิทยาศาสตร์ ค่ะ เพราะว่าในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์ค่ะ และในสัปดาห์นี้ครูเปิ้ลก็มีการทดลองแสนสนุกมาให้เด็กๆได้ร่วมทดลอง ร่วมคิด ร่วมตั้งสมมุติฐานกันนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีคำถามหนึ่งคำถาม เด็กๆจ๋า เด็กๆอยู่บ้าน คุณแม่เคยต้มไข่ให้เด็กๆรับประทานไหมคะ ครูเปิ้ลว่าทุกคนคงเคยรับประทานนะคะ แต่เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าก่อนที่คุณแม่จะนำไข่ต้มมาให้เด็กๆรับประทาน ขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ เมื่อคุณแม่ต้มไข่ สุกแล้ว คุณแม่ก็จะนำไข่ที่ต้มสุก ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วค่อยปอกให้เด็กๆรับประทานใช่ไหมคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ทำไมคุณแม่ถึงนำไข่ที่ต้มสุกแล้วไปแช่ในน้ำเย็นคะ ถ้าเด็กๆสงสัยเราจะไปหาคำตอบจากการทดลอง ปรากฏการณ์เรื่องอากาศเมื่ออุณหภูมิต่างๆนะคะ การทดลองนี้มีชื่อว่า ลูกโป่งพองโตนะคะ เด็กๆอยากทำการทดลองแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากทำการทดลองแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองปรากฏการณ์อากาศที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ เรื่องลูกโป่งพองโตนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปชมอุปกรณ์การทดลองกันก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองลูกโป่งพองโตนะคะ หนึ่ง ลูกโป่ง สอง ขวดแก้วหรือขวดโซดา สาม กะละมังสองใบ สี่ น้ำร้อน และ ห้า น้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ
ต่อไปเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆนำลูกโป่งนะคะหนึ่งลูก เด็กก็ดึงลูกโป่งเด็กๆนะคะ ให้ขยายก่อนนะคะ และก็นำลูกโป่งครอบลงไปใน ปากขวดแก้วนะคะ ขวดโซดาที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่าขั้นตอนที่สองนะคะนำขวด ที่เราครอบลูกโป่งลงไปนะคะ วางลงในภาชนะนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะให้เด็กๆนะคะ เทน้ำร้อนลงไปนะคะอ่าเห็นไหมคะเด็กๆน้ำที่ต้มแล้วก็ร้อนเดือดเลยนะคะควันขึ้นเลยเทลงไปนะคะในภาชนะที่มี ขวดที่มีลูกโป่งครอบปากขวดแก้วอยู่นะคะ และเด็กๆก็มาสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ จากลูกโป่งที่นะคะ แฟบนะคะจะกลายเป็นอย่างไรนะคะ อ่าเด็กๆดูค่ะ ลูกโป่งก็จะพองโตขึ้นมานะคะ ดูกันว่าจะเป็นอย่างไร อ่าค่อยๆนะคะ ตั้งขึ้นมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะลูกโป่งพองโตขึ้นมา เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำลูกโป่งที่พองโตนั้น มาใส่ในภาชนะอีกภาชนะหนึ่งสีชมพูที่มีน้ำ นะคะ อุณหภูมิปกติเลยนะคะน้ำอุณหภูมิห้องของเราเลยนะคะ เปลี่ยนจากน้ำร้อนมาเป็นน้ำอุณหภูมิปกติและเด็กๆก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะลูกโป่งของเราแฟบลงนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเรามาสรุปกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้รับชมรับฟังการทดลองนะคะลูกโป่งพองโตไปแล้วนะคะเรามาสรุปผลการทดลองนะคะปรากฏการณ์อากาศเมื่ออุณหภูมิต่างกันนะคะ เมื่อเรานำนะคะลูกโป่งที่ครอบอยู่ในปากขวดแก้วนะคะไปวางอยู่ในนะคะภาชนะที่มีน้ำร้อนนะคะผลการทดลองก็คือ ลูกโป่งจะค่อยๆนะคะพองโตขึ้นนะคะ และเมื่อเรานำลูกโป่งที่พองโตขึ้นแล้วนะคะ เปลี่ยนจากภาชนะ น้ำร้อนไปเป็นน้ำเย็น ลูกโป่งก็จะค่อยๆ แฟบตัวลงนะคะอ่า เป็นเพราะอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ก็เป็นเพราะว่าเมื่ออุณหภูมิต่างกัน เมื่ออุณหภูมิร้อนนะคะ อากาศนะคะก็เคลื่อนที่เร็วนะคะ เคลื่อนที่เร็ว และก็ขยายตัวออกมาทำให้ลูกโป่งเราพองขึ้นนะคะ แต่เมื่อ อุณหภูมิเย็นลงนะคะ อากาศก็จะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงนะคะ หดตัวลงทำให้ลูกโป่งแฟบลงนะคะ เช่นเดียวกับคำถามที่ครูเปิ้ลถามไว้นะคะ การต้มไข่ เมื่อเวลาต้มไข่ ไข่เจอความร้อนนะคะ ไข่ก็จะขยายตัวนะคะ และเมื่อไข่สุก คุณแม่นำไข่ไปแช่ในน้ำเย็น เจออุณหภูมิเย็นนะคะ ไข่ก็จะหดตัวลง คุณแม่ก็จะปลอกไข่ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือประโยชน์ของการทดลองนี้นะคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เรื่องลูกโป่งพองโต เด็กๆสามารถจัดเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะ และก็ทำการทดลองโดยมีคุณแม่เป็นคนดูแล เพราะอะไร เพราะเราใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเป็นอันตราย ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆนะคะ พอเด็กๆทดลองแล้ว รบกวนเด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย